แต่รปภของคลังสินค้าให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ กล้องบริเวณท่าเรือเนี่ยจับภาพของเรือที่คุณแตงโมนั่งมากับเพื่อน โดยล่องมาจากสะพานพระรามเจ็ด ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เห็นมีคนอยู่บริเวณหัวเรือสองคน ซึ่งเรือมุ่งหน้าไปทางท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งไม่เร็วมากเท่าไหร่ จากนั้นเรือสปีดโบ๊ทก็เบาเครื่อง เบาเครื่องแล้วมาหยุดตรงท่าเรือคลังสินค้าที่เขาอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องด้วยความตกใจก็เลยวิ่งออกมาดูนึกว่าคนทะเลาะกัน
อ๋อ ค่ะ
ไม่นานครับก็เห็นเรือเนี่ย ขับกลับไปทางท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแล้วก็วนอยู่อย่างนั้นอีกหลายรอบ
อืม
เหมือนจะหาอะไรสักอย่างมาในน้ำ
ค่ะ
แล้วก็มีเรือสปีดโบ๊ทมาช่วยค้นหาด้วย
เห็นเรือขับวนไปมาหลายเที่ยวนะพี่นะแล้วเที่ยวสุดท้ายนี่ก็คือว่าผู้หญิงร้อง กรี๊ดออกมาผมนึกว่าคนเขาทะเลาะกัน
พี่ ผมเห็นว่าเรือเลี้ยวกระทันหันในลักษณะกระชาก ผมเห็นตอนสี่ทุ่ม ผมกับเพื่อนสี่คนตกปลาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเหนือ เห็นเรือสปีดโบ๊ทโคบอลต์ลำนี้ ขับมาในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยความเร็ว ได้ยินเสียงคนบนเรือหัวเราะสนุกสนาน แล้วอยู่ๆเรือหักเลี้ยวกระทันหันจนน้ำเนี่ยกระจายไปหมดเลยพี่ ตรงบริเวณท่าเรือคลังสินค้า เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ที่บอกได้ยินเสียงกรี๊ดเนี่ยคือท่าเรือใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เขาบอกผมเห็นเขาหักเลี้ยวกระทันหันตรงนั้นแหละ
อ่า
เขาก็ขี่มา แต่รอบนี้มาพร้อมเสียงตะโกนครับตะโกนเรียก ทีนี้เขาก็มองเห็นพวกผมเขาก็เลยขี่เรือ เข้ามานิดหน่อยครับเขาก็ตะโกนถามมาพี่คะพี่คะเห็นคนตกน้ำไหมคะถ้าผมเห็นแบบเรือเร็วขนาดนั้นผมเชื่อแน่ว่าเขาไม่ได้ไปฉี่หรอกพี่มันเร็วมากเลยพี่
คือมีคนมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์นาทีที่คุณแตงโมตกจากเรือที่ด้านหน้าท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ตอนสี่ทุ่มนะคะ
ครับ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนเกิดเหตุมันค่อนข้างจะดึกละ แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็บ้านเข้าบ้านเข้าช่องกันหมดแล้วมารู้เรื่องอีกทีนึงก็คือตอนที่เรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุเนี่ยมาขับเรือวนรอบๆ
ตามหาเพื่อนใหญ่เลยครับ ตกหน้าบ้านฉันด้วยดิ
บ้านหลังเนี้ยแสดงว่าเขาตกตรงบนนี้แน่ๆ
คราวนี้ถ้าเอาคำบอกเล่าจากพยานทุกปากมาประมวลดูนะครับ เรือที่ขับมาจากสะพานพระรามเจ็ดก็จะมาวนเล่นกันอยู่ตรงโรงไฟฟ้า จากนั้นก็ขับผ่านท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งไปนะครับ แล้วก็ไปวนวกกลับมาช่วงจังหวะนี้แหละครับ ที่เราเห็นกล้องวิดีโอวงจรปิดว่าคุณแตงโมตกอยู่ตรงนี้ และจะเห็นภาพเรือชะลอความเร็ว อาจจะเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับว่าคุณโมตก จังหวะนี้คนบนเรือก็เริ่มตกใจโวยวายกันแล้วนะครับว่าคุณโมตกน้ำ แล้วก็วกกลับไปหาที่ท่าเรือครับ